Ladies and gentlemen, welcome back to NKL Boxing มุ่งบัลลังก์โลก เราเดินทางมาถึงความมันในคู่ที่ 2 ของรายการครับสำหรับมวยคู่นี้จะเป็นการชกอุ่นเครื่องมุ่งบัลลังก์โลกครับจะชกกันในพิกัด 115 ปอนด์กำหนดการชกทั้งหมด 6 ยกครับ เริ่มต้นนะครับเราไปทำความรู้จักกับนักชกในมุมน้ำเงินกันก่อนเลยครับคนนี้อายุ 25 ปี สูง 163 เซนติเมตรจากจังหวัดปราจีนบุรี ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจต้อนรับให้กับสุริยา พุทธรักษา Ladies and gentlemen, introducing first, fighting the blue corner, representing Prachinburi Province in Thailand. Please give it up for Surya Putharaksa. คู่ปรับของเขาในวันนี้ครับนักชกในมุมแดงครับมีดีกรีเป็นรองแชมป์โลกอันดับ 6 ของสถาบัน WBC นะครับอายุ 23 ปีสูง 170 เซนติเมตรจากจังหวัดอุบลราชธานีขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับธนันชัยจรูญ
คู่เอกเอ้ยไม่ใช่นะครับขอไปครับ
คู่รอง คู่รองคู่รอง
เพราะว่าปกติธนันชัยที่ชกคู่เอก คู่รองของรายการนะครับธนันชัยจรูญภักดิ์ รองแชมป์โลกนะครับสองสถาบันพบกับ นักมวยคู่ชกนะครับสุริยาพุทธรักษา นี่เป็นไฟต์แรกของธนันชัยหลังจากที่ชิงแชมป์โลก กับอากุยมานะครับและแพ้คะแนนอากุย2-1
ครับ
เสียง ถือว่าก้าวไปอีกระดับแล้วตอนนี้ก็เป็นนักชกเบอร์หนึ่งของนครหลวง
ใช่ครับก
ในตอนนี้นะค็รับ
น่าจะได้กลับไปลุ้นชิงแชมป์โลกครั้งเร็วๆนี้นะครับว่าไฟที่แพ้อาคุยนี่แหมแพ้แบบค้านสายตาอยู่พอสมควร ขอบคุณเครื่องดื่ม M150 ครับเครื่องดื่ม M คือแร่ครับบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดทิฟฟี่ซาร่าแอนเตอร์ซินห้างขายยาตราเสือ11ตัวบริษัทมาสแลบจำกัดมาสตาบามพาราแคปบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดนะครับ ก็ติดตามนะครับฟอร์มของธนันชัยครับแหมดูแล้ว
หลัง
มีอนาคตพอสมควรเลยทีเดียวครับเพราะไฟที่ได้ชิงแชมป์โลกนี้ก็ แหมหลายคนดูแล้วน่าจะชนะด้วยซ้ำ
หลังจากที่ชกกับอากุยมาแล้ว กลับมาเมืองไทยธนันชัยก็เข้าพิธีอุปสมบทนะครับ
ครับ
แล้วก็แต่งงานต่อเลย เรียกว่าครบเครื่องนะฮะ
พักไปยาวพอสมควรครับกลับมาภาคนี้ครับ
และทางนี้ก็ถึงเวลาที่จะกลับมาล่าแชมป์โลกนะครับ
ไฟนี้ชกพิกัด115 ปอนด์นะครับ
ก็
อุ่นเครื่อง6 ยก
แผนที่เสี่ยวฮุยวางไว้นะครับ ก็ในเดือนมิถุนายนนี้น่าจะชิง OPBF นะ จากนั้นก็
ก็เพื่อจะดันอันดับกลับขึ้นไป
จะเจรจาในการงานประชุมสภามวยโลกนี่
ครับ
ให้ธวัชชัยได้ชิงแชมป์โลก
แหมโดนขวาไปนิดนึง <laughs> อย่าไปประมาทครับ ทางสุริยาเองก็สู้เต็มที่เหมือนกันครับ ดูได้เปรียบรูปร่างอยู่พอสมควรครับธนันชัย
นี่ก็ เรียกว่าขน ฝั่งน้ำเงินนี่ขนเอา สิงห์มนศักดิ์มาเลยนะ
<laughs> ตอนนี้แคมป์สิมรศักดิ์เองก็มวยเยอะอยู่ครับ
ก็เปิด ปิดเกมแล้วก็ปิดเกมเลยครับธนันชัยเพราะว่า อนาคตก็ยังต้องทำอะไรเยอะ
ครับ
อย่าพลาดหากพลาดพลั้งไปเนี่ยโอ้โห
เดินต่อครับธนันชัย พยายามจะโฉบต่อยครับทางสุริยา รูปร่างเตี้ยกว่าครับต้องเปิดเกมรุกเข้าใส่ครับ
ตอนนี้ก็ถือว่าธนันชัยนี้ได้ประสบการณ์มาเยอะมากนะจากการชิงแชมป์โลกนะฮะ
ใช่ครับ น่าจะเห็นนะว่ามวยระดับโลกนี้ชกกันประมาณไหนครับเขาเองก็รู้ตัวอยู่นะครับ มี
แล้วก็ไปต่อยที่ญี่ปุ่นมา2 ครั้งแล้วด้วย
ใช่
ชนะครั้งแพ้ครั้งนะ
ครับ
อ้าว
อ้าว
โอ้ยนี่แหละครับบอกแล้ว
ไปอย่าไปล้อ
ประมาทไม่ได้ฮะ
อย่าไปล้อเล่นครับ
ล้อเล่นไม่ได้ครับปิดเกมนั่นก็ปิดเกมเลยครับ
ครับผม
นี่แหละครับ เราบอกยังไม่ทันนั่นแหละครับ เอาแล้วครับโอ้ยฟ้าผ่าเลยนะครับถ้าพลาดเนี่ยดูครับ เอาด้วยโอ้ยโอ้ยเอาละครับกลายเป็น
ต้องเอา
โอ้โหตอนนี้สิงห์มนศักดิ์ครับ
ต้องเอาตัวรอดก่อนครับตอนนี้
โอ้โห นี่แหละครับ ไปต่อยญี่ปุ่น2ไฟไม่โดนนับ มากลับมาต่อยเมืองไทยโดนนับ
ไปพลาดนิดเดียวครับแม่ มวยหมัดมวยนะครับอย่างว่าครับ
เซลฮุยทนไม่ได้เลยครับต้องมาเลย มาดูเลยครับ
โอ้โหโดนบวกขวาครับ
พลาดท้ายโอ้โห ลงไปนั่งพับเพียบแบบนี้เลย
ไปพลาดโดนบวกขวานี่ครับ
แม่ นี่คงเป็น
จังหวะไปติดเชือกพอดีนะครับถอยไม่ได้ครับ
นี่คงเป็น คำกล่าวขานในโลกโซเชียลกันแน่นอน
ครับ มาดูครับยก2นี่ประมาทไม่ได้แล้วนะครับโดนไปนับหนึ่งแล้วนะครับ
แล้วก็แสดงให้เห็นเลยนะครับว่า ทางสิมรักษาเขาจริงนะ
ใช่ครับสู้เต็มที่อยู่แล้วครับสิมรศักดิ์
ดูนะครับควงหมัดแล้วควงหมัดแล้ว โอ้เสียของเสียราคาแล้วก็จะพลาดไปเนี่ย โอ้โหนี่ฟื้นหรือยังนันชัย
ตอนนี้กลายเป็นสุริยาได้ใจเลยนะครับอ้าว
โอ้ย ทุบแหลกเลยทุบแหลกเลยตอนนี้สุยา
ต้องคุมเกมคุมระยะให้ดีครับ
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวดูครับ โอ้โห สุยานี่ก็มุ่งมั่นเหลือเกินหวังจะช็อกโลกเหมือนกันครับ
อ๋อได้โอกาสแล้วนะครับสุริยาครับ แหมไม่กลัวอยู่แล้วครับมวยไทยด้วยกันธนันชัยเองก็อย่าไปล้อเล่นครับ พลาดไปแล้วครับยกแรก ก็ดูจะฟื้นขึ้นมาพอสมควรครับธนันชัย
โอ้ย กลายเป็นคู่
<laughs> สนุกเลยครับ
เดือดไปเลยนะ
ครับต้องใช้คุม ต้องชกอยู่ในเกมตัวเองให้ได้ครับนี่ครับ ขวานี่ครับที่อันตรายครับของสุริยา
ยังอยู่ใน เรียกว่า ยังไม่ฟื้นเหมือนกันนะครับ ดูแล้วเนี่ย
นี่ครับจังหวะติดเชือกนะครับที่ต้องระวังครับของธนันชัยครับ พอติดเชือกปุ๊บนี่แหมสุริยาพยายามจะรัวหมัดใส่เลยนะครับ
นี่เล่นเอาเซฮุยต้องไปอยู่ที่มุมแล้ว ตอนนี้ยังไม่สามารถออกหมัดได้เท่าไหร่เลยครับธนันชัย
ต้องระวังฮุกขวาของนี่ครับสุริยาครับ ฮุกขวาอันตรายมากครับ
ครับ
ครับสุริยาเองก็เกรงหมัดขวานะครับ กะน็อกอีกสักทีครับ ธนันชัยเองแหม
เอ้าเว้ย
ธนันชัยเองก็ต้องรอส่วนให้ดีครับตอนนี้ล้อเล่นไม่ได้เลยครับ นะครับจังหวะโดนบวกนะครับสุริยาธนันชัยได้ยาวครับจิ้มลำตัวไปทีนึง ครับแหมโดนจิ้มขวาเข้าคางครับ แหมสุริยาเองเขาพยายามเก่งขวาอย่างเดียวครับตอนนี้ จิ้มขวาไม่โดนครับ
สุริยานี่ก็หัวไหล่ใหญ่พลังหมัดใช้ได้นะครับ
มวยครับโดนบวกซ้าย
เอาโดนอีกแล้ว
หมดยกครับพักสักครู่ครับแหม่กลับมาได้
ชมภาพช้าครับ ก็เรียกว่าสุริยาก็ยังคึกอยู่นะฮะ
ครับ
ธนันชัยก็โดนเหมือนกันอีก
นี่ครับสุริยานี่เกรงหมัดขวาครับหวังจะ เอาอีกสักนับนะครับ
ยกที่สอง
3 แล้วนะครับ
สองสามแล้วเลยครับ
ยก3 แล้วนะครับ
ขออภัยนะฮะ
ครับแม่พยายามจะบวกครับ แม่ตอนนี้สุริยาเองรอบวกอย่างเดียวนะครับธนันชัยเองต้องพยายาม ต้องรัดกุมกว่าเดิมครับแล้วก็ยิงพยายามยิงขวาครับ แต่ว่าก็ต้องระวังขวาของสุริยาด้วยนะครับ
ธนันชัยเนี่ยโอ้ย อ้าวอ้าว แม่ โอ้ยทุบเลยครับไล่ทุบเลยครับสุริยา
นี่เขามีขวาอย่างเดียวครับ อ้าวโดนเหมือนกันครับแม่แต่โดนแล้วยังทนได้นะครับสุริยา
โดนเรื่องเฉยนะฮะ
แม่โดนนี่ครับ 1-2 ครับ ยังไง1-2 ยังไงครับ นี่ครับอ้าวยังไงครับโดน 1-2 จังๆ 3-4 ชุดเลยครับ
เอาแล้วครับ
แม่แต่ก็มีขวามาครับอ้าว
โอ้ยบวก
คู่นี้บวกกันสนุกครับ แม่กลายเป็นโอ้โห 1-2 ยาวๆแม่ถ้าเข้าตรงๆแบบนี้นี่โดนยับตายครับ ครับเจ้าโอไม่ยอมเป็นเป้านี่นะครับ นะครับคอยยิงซ้ายเนื้อขวาตรงนะครับหมัดเบสิกพื้นๆเนี่ยครับ แม่สุริยาเจอชุดนี้เข้าไปนี่แก้เกมไม่ถูกเหมือนกันอ่ะ
สองยกที่ผ่านมาธนันชัยอาจจะยังมึนยังตกใจอยู่นะฮะ
ใช่ครับ ฮะ ยกนี้ออกมาคุมเกมแล้วนะครับแล้วจังหวะแบบนี้นี่แม่ทำให้สุริยาเข้าติดลำบากกันครับ อาศัยช่วงชกที่ได้เปรียบครับธนันชัย ไม่ยอมหลังติดเชือกแล้วนะครับธนันชัยอ้าวโดนขวาอ้าวโดนซ้าย
โอ้ย
หน้าหงายไปทิ้งนะครับ ยังไงครับ สุริยา พอโดนเข้าไปหนักๆเริ่มจะ แผ่วหรือเปล่าครับสุริยา เริ่มแยกเขี้ยวครับโดนยับอีกแล้วครับ แม่แต่ก็ยังมีขวาที่อันตรายอยู่ครับธนันชัยเองก็ ยังแหยงหมัดอยู่โอ้เนี่ยครับขวาแบบนี้ครับที่ต้องระวัง อ้าวครับตัดลำตัว
โอ้ย
แม่ขวาโอเฮดเนี่ยครับ
แม่ เขาเป็นสไตล์มวยฟิลิปปินส์นะแบบนี้
<laughs> โอเฮดขวาหนึ่งเนี่ยต้องใช้หมัด 1-2 ครับเนี่ย ครับแยบไปครับธนันชัย ครับตัดลำตัวไปทีหนึ่ง นะครับ 1-2นะครับสุริยาครับต้องมีหมัดอย่างอื่นบ้างนะครับครับติดอยู่ที่มุมนะครับล้วงลำตัวแม่ต้องกอดเอาตัวรอดเลยครับ
เอาแล้วครับ ดูแล้วสุยาจะมีจุดเปล่าที่ลำตัว
ยังไงครับช่วงปลายยกที่3นะครับ แม่ขว้างขวาอย่างเดียวครับ ตอนนี้เขาเห็นหมดเลยครับขวาแบบนี้ หมดยกครับพักสักครู่ครับ
เอาละครับ ภาพช้ายกที่ผ่านมาช่วงแรกนี่ก็ยังคึกอยู่นะครับ สุริยา ไล่ต่อตอนนี้ธนันชัยเริ่มกลับมาคุมเกมครับ เริ่มตั้งลำได้แล้ว
เริ่มจับจังหวะได้
จับจังหวะได้
ขณะที่
โอ้โหโดนต่อยหน้าหงาย
สุริยา แหม
โอ้โหหงายแล้วหงายอีก
มาต้น แหม่นะครับเสียหุยเครียดเลยครับ
เสียหุยครับ เครียดไปพักใหญ่นะ
ไปพลาดโดนนับในยกแรกครับแต่ตอนนี้สถานการณ์ก็เริ่มที่กมาแต่ก็ยังประมาทไม่ได้ครับเพราะขวาของทางสุริยาเองก็ดูยังน่ากลัวอยู่ นะครับขอบคุณเครื่องดื่ม M150 เครื่องดื่ม M เกลือแร่นะครับบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดทิฟฟี่ซาร่านตาซินห้างขายยาตราเสือ11ตัวบริษัทมาสลัดจำกัดมาซาบางประแกบบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดนะครับมาชมต่อยกที่4นะครับอ้าว นี่ครับ ขว้างขวาจนแบบตัวหมุนมาเลยครับ ครับทางธนันชัยเองก็เริ่มจะจับจังหวะแล้วก็ไม่ประมาทนะครับ ขวายาวๆครับ สุริยา พอเจอมวยจังหวะฝีมือแบบนี้แหม่ก็เริ่มจะเข้าติดยะนะครับเนี่ย มีขวาอย่างเดียวนะครับ แล้วพอธนันชัยไม่ยอมปะทะตรงๆนี่ ก็หาช่องลำบากครับนี่ครับจะมีจังหวะแบบนี้ครับที่พอจะทำได้ ยับครับ โดนกดขวาอีกทีหนึ่ง โอ้โหโดนซ้ายครับ
โอ้ย
ครับโดนซ้ายตีที่มุมอ้าวตีที่มุมแล้วยังไงครับ โอ้ต้องกอดเอาตัวรอดครับแหม่ธนันชัยไม่ยอมเอาแขนดันไว้ครับ
เอาละครับ
ครับโดนกดอีกทีหนึ่ง
เริ่มเอาคืนแล้วนะครับ
ครับ ยังไงครับไหวไม่ไหวครับทรุดลงไปแล้ว
โอ้ ย
โดนนับจนได้ครับ
พร้อมเตรียมพร้อมครับธนันชัย ต้องเช็คบินให้ได้แล้วนะครับ
เดี๋ยวก็อย่าเพิ่งประมาทครับเขารอสวนอยู่ครับ ครับกดอีกทีหนึ่งล้วงลำตัว
ลำตัวโดนไม่ได้ครับลำตัว
นี่ครับ
โอ้โหมีตัวงอ
ไม่ไหว
งอแล้วงออีก
ยังไงครับธนันชัยครับ นะครับกดอีกทีนึงอยู่ตรงหน้ากดอีกทีนึงลำตัวขึ้นมา โอ้ไล่จากมุมซ้ายไปมุมขวาครับ โอ้โหตอนนี้สุริยาหมดแล้วนะครับ ล้วงลำตัวไปอีกทีนึงล้วงลำตัวอีกทีนึง โอ้ขามุมนะครับตอนนี้ ไม่ยอมให้กอดด้วยครับธนันชัย อ๋อครับยังเหลือเวลาอีกไม่ถึงนาทีนะครับ ครับ จังหวะเน้นๆครับโอนไปเอ็นมาต้องกอด โอ้โหจังหวะเร่งเครื่องของธนันชัยนี่น่ากลัวครับสุริยาก็ยังกัดฟันสู้อยู่ครับ ยับควางขวามาไม่เป็นไรครับตอนนี้กรรมการวันชัยมองแล้วนะครับ พยายามจะกอดแหมเหลืออีก20กว่าวิครับธนันชัยนี่ครับ1 2 3ว่าตอนนี้นี่ยำใหญ่ใส่สารพัดครับครับรัว 3-4 หมัดกรรมการ แหมยังฮึดอยู่ครับ จนได้ครับเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ
โอ้โห
แม่ ทำเอาแฟนมวยเสียว
ใช่ครับแต่ว่าก็สู้ดีนะครับทางสุริยาครับ โอ้โหแต่ว่าธนันชัยเองก็ได้บทเรียนไปพอสมควรนะครับ โอ้โหทำเอาเป็นเกมที่สนุกดุเดือดพอสมควรเลยทีเดียวครับ ทางธนันชัยจรูญภักดิ์ครับไปพลาดครับโดนนับในยกแรกครับแต่จากนั้นก็เร่งเกมเอาคืนครับแล้วก็มาเช็คบินได้ในยกนี้ครับ สุริยานี่พอโดนล้วงลำตัวหนักๆแล้วเริ่มมีอาการครับ ได้นับ8ไปก่อนครับแล้วก็ท้ายสุดก็ย้ำแล้วย้ำอีกครับ จนทนไม่ไหวครับท้ายสุดกรรมการวันชัยผ่องศรีก็ประกาศไอ้กอมาโบกขวางครับโบกมือยุติการชกไป ครับ นี่ครับย้ำอยู่พักใหญ่ครับนาทีเศษครับที่ทางธนันชัยครับแล้วก็กรรมการวันชัยครับเข้ามาขวางแล้วก็โบกมือยุติการชกครับ ก็ดูแล้วไม่อยู่ในสภาพที่จะสู้ต่อเลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับเรียกได้เลยนะครับว่าคู่ที่ 2 ของรายการสนุกสุดมันจริง ๆ ครับหมัดต่อหมัดแลกกันอย่างเต็มที่ครับ เอาละครับ Ladies and gentlemen, in the first round of action, we have a winner by way of technical knockout, Red Corner. และผู้ที่ได้รับการชูมือครับ ได้แก่ธนันชัย จรูญภักดิ์เป็นฝ่ายเอาชนะเทคนิค Knockout ไปอย่างสุดมันครับท่านผู้ชมครับ